สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะป้าหมูก็สวัสดีทักทายพี่น้อง FC ชาวลาวนะคะ ชาวกัมพูชาและ FC สมาชิกชาวไทยและที่อยู่ต่างแดนนะคะ วันนี้ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆสูตรอิชิตันหมักเสาวรสนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องต้มอะไรให้ยุ่งยากเลยนะ ไม่ต้องต้มน้ำไม่ต้อง ใส่น้ำตาลอะไรให้ยุ่งยากนะคะ วันนี้เราอิชิตันมา1ขวดนะคะ เพื่อนๆมีผลไม้ก็หมักเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาพาทำวิธีง่าย ๆ นะ นี่นะคะ วันนี้ป้าหมูใช้อิชิตันกรีนทีนะคะ รสชาเขียวจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะอิชิตันตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอมมากนะคะ เพื่อนๆความหวานก็มีใน น้ำชาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าหมูใช้ F1 1 เป๊กแบบนี้นะเทลงไปเลย นี่นะคะป้าหมูเติม F1 ไปแล้ว เราก็จะเติมเนื้อเสาวรสแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในขวดเลยนะ ป้าหมูใช้กลวยช่วยนะคะ ไม่งั้นจะหกเลอะเทอะนะป้าหมูเทใส่กลวยก่อนนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ใช้ตะเกียบนะคะ กดลงไปนะ ก็กดเนื้อเสาวรสลงไปในขวดชาหมักเรียบร้อยแล้วนะ เราจะปิดฝาไว้ให้สนิทแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะคะ นี่นะคะ อิชิตันหมักเสาวรสของป้าหมูนะ ป้าหมูก็หมักมาได้3 คืนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหมูจะเปิดนะคะ แล้วก็กรองกากออกชิมนะ ป้าหมูเปลี่ยนจากขวดแบนเป็นขวดกลมนะคะ เพราะว่าใช้ขวดแบนแล้วมันแตกง่ายนะ ป้าหมูก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้ขวดกลมแทนนะคะ จากเดิมที่ป้าหมูทำคลิป ตอนต้นนะคะ เป็นขวดแบนนะป้าหมูเทเปลี่ยนเป็นขวดกลมแบบนี้นะ นี่นะคะ เราจะคายแก๊สแล้วก็เดี๋ยวจะกรองกากออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะต้องค่อยๆคายแก๊สออก อันนี้แค่หมัก3คืนนะคะเพื่อนๆ นี่นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากให้ซูซ่ามากก็สัก2คืนนะคะ แต่ก็มาดูนะคะว่า มีแก๊สมีฟองขึ้นไหม นี่นะคะเขายังจะมีกรด มีฟองดันแรงดันขึ้นมาแบบนี้นะ ซูซ่ามากนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะป้าหมูก็จะ กรองกากออก นะคะ เพื่อความสวยงามนะ แล้วเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะ เห็นไหมคะ สู้ซ่านะ เดี๋ยวจะเทใส่แก้วนะคะ แล้วก็จะชิมนะว่า รสชาติดีแค่ไหนนะ รสชาติดี รสชาติดีมากนะคะ ไม่เหลือความหวานเลยนะ มีความซ่าแล้วก็หอมเสาวรสนะคะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ สายเฮลตี้นะที่ชอบ รสชาติที่ซู่ซ่านะคะ แต่ยังคงความอร่อยหอมหวานแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆชอบวิดีโอที่ป้าหมูทำนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ